โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่น Captain's Bounty นะทุกคนก็เป็นเกมค่าย PG นะทุกคนก็ ไปลุยกันเลยดีกว่านะทุกคนวันนี้ก็พกงบมาแค่ 3,500 นะทุกคนกลับมา 3,500 เหมือนเดิมนะ ก็ช่วงนี้เล่น 5,000 บ่อยเกินมันแตกโหดเกินนะ <laughs> ลองมาเล่น 3,500 บ้างเนี่ยกลับไป 3,500 เบ็ด100เหมือนเดิมนะคนดูดิมันจะเป็นยังไง แต่ช่วงนี้บอกเลยว่า top form มากนะทุกคน อะไรก็เอาไม่ลงนะตอนนี้ ช่วงสงกรานต์แม่งดวงแบบดีเกิน แต่เกือบแสนเกือบแสนตลอด ดูดิงบ 3,500 จะได้เท่าไหร่เฮ้ยเข้า free game อย่างไวนะ <laughs> เอาดิครับ ม้าม่วงอะครับ10 หมุน free game เกมนี้ก็เพิ่มตัวคูณเฉยๆนะทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ แค่เปลี่ยนคูณตันเป็นคูณ15นะทุกคนเพราะข้างนอกมันคูณเต็มที่ได้แค่5นะ ถ้าเข้า free game ก็คูณ15ก็วันนี้นะทุกคนม้าม่วงเล่นอยู่ที่ megagame 65เช่นเคยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะตาม ไปเล่นนะทุกคนหรือว่าอยากรู้ว่าเล่นอยู่ที่ไหนนะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าจะ search เข้าไปใน Google นะทุกคนว่า megagame ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะทุกคนแล้วก็ตามด้วยเลข65ได้เลยนะครับผม4 หมุน 1,800ได้มา 4,500 แล้วเหรอพูดเพลินๆนะ ช็อตนี้เอาอีก 2,250 นะทุกคน เฮ้ยเข้าไวนะ จ่ายด้วยนะโอ้โห 1,900 มาอีก900มาอีก600มาอีก300โอ้โหทำไมคูณ15มันได้แค่300เองวะอุ้ยมาอีก600นะ ยังไงนะ โอ้ ไม่จ่ายหรอมันไม่มีลายนี้หรอไอ้ขวดอันเนี้ย 4,500ช็อตนี้ไม่กะไปดีครับ ขึ้นหมื่นอย่างไวนะทุกคน งบ 3,500 เข้าไวเข้าไวแล้วจ่ายอย่างไว เอาละมาไวๆแบบนี้นะ ก็ได้มา 9,060 บาทนะทุกคนก็เดี๋ยวมะม่วงเอาหน้ามะม่วงขึ้น ไปหลบข้างบนเนี่ยเหมือนเมื่อกี้มันบัง เงินรางวัลนะทุกคน อยู่ข้างๆกับตันเลย นะกับตันโจรสลัด ขึ้นหมื่น งบ 3,500 ขึ้นหมื่นอย่างไวคือเหมือนเราได้ทุนมาเล่นเพิ่มนะทุกคน มันไวจริง ของดีจัด ขวด กัปตันจ่ายต่อครับเฮ้ยแตกนอกไหม ไอ้ ข้างนอกได้ไปอีก1,000นะทุกคน ได้เรื่องนะเนี่ย จับเกมไหนก็ลุ่งไปหมดนะตอนนี้ มือทองสุดๆนะทุกคนช่วงสงกรานต์นะ โอ้โหขอเกมไหนบอกมาได้นะทุกคนน่าจะ ช่วงนี้ได้ทุกเกมอะแค่นั้นแหละ นะคอมเมนต์มาบอก อยากให้เล่นเกมไหนมาม่วงได้ทุกเกมนะช่วงนี้ จับเป็นแตกจับเป็นแตกนะ ก็สำหรับใครนะทุกคนที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะหรือว่าเคยเข้ามา ดูแล้วแต่ไม่ได้กดติดตามทุกคนก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะทุกคนแล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรบอกกันมาได้เลยนะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคน เอ้ยมันเริ่มเงียบว่ะ พอมันแตกไวแล้วมันจะเงียบพักหนึ่งนะทุกคนเป็นหลายๆเกมนะส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนมันเข้าฟรีเกมไปแล้วแล้วมันก็จ่ายแบบให้เรามาแล้วอะพอออกมาอีกพักนึงอะ ถึงมันจะแตกให้เรานะ งงมาก เกมนี้นี่คือแบบอยากจะแตกก็แตกนะทุกคนถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้นะอยู่ดีๆมันก็มาตุ้มตุ้มเดียวเลยแตกเลยอะ แบบลงมายกแผงอะ แบบงงๆอะ กัปตันบาวตี้ เฮ้ย แต่นี้ก็เงียบเกิน อะไรครับเนี่ย เงียบจริงนะไม่มีแบบวิกวงวิกวินอะไรนะทุกคน เข้าไวและเงียบแบบนี้ก็ไม่ดีนะ ตัวแพงสุดก็น่าจะเป็นกัปตันนะทุกคนดูดิมันมา3ตัว250อะ อยากเห็นมันมาเต็มแผงเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ต้องทำไง เบ็ดสัก1,000แล้วแบบกัปตันมาเต็มแผงอะ โห แค่คิดภาพก็น่าจะยับแล้วอะช็อตนั้นอะ นี้เบ็ด100มา3ตัว250ยังไม่นับยังไม่คูณนะทุกคนถ้าสมมุติเราได้มันมาตอนเราคูณ5อย่างเงี้ยโอ้โห อุ้ย เบ็ด400แม่งเลยนะทุกคนเบ็ด100มันเงียบไปนะ เอช่อง2โอ้โหมาเป็นคิว4ตัวนะ ไม่มาที5ตัวไปเลยปะ ไหลต่อสวยมีเคไหม ไม่มา bet 400เนี่ย ขอเลไหลสักช็อตนึงอะ แตกนอกได้นะทุกคนเพราะเรา bet สูงอะ มีโอกาส มันจะมาไหมมันจะไหลให้ไหมแค่นั้นเองอะ โอ้โห เฮ้ยเงียบไป อันนี้เพิ่ม bet 400แล้วนะเนี่ย bet 100มันเงียบพอมา bet 400ก็เงียบเหมือนเดิมเลยว่ะวิ ช็อตนี้ 4,000 สวยวิไอ้ 5,000เฮ้ย นี่แหละทุกคนช็อตที่เรารอคอย ต้องอย่างนี้นะทุกคน bet 400นะเว้ย9,000นะเมื่อกี้นี้โอ้โหโคตรสุด ไปต่อไปต่ออุ้ย ได้มี 2,000 เฮ้ยอย่างนี้ได้เลิกนะ ปัด180นะ ปัด180เหลืออีก30นะทุกคนโอ้โห เอามันขึ้นมา150ว่ะ <laughs> ปัดต่อครับจังหวะนี้ สวย โอ้โห7 บาท กู bet 50จ่าย7 บาททุเรศ ทุเรศเกิน โอ้ มา เข้า free game เลยไหม โอ้โห ไม่เข้า กลับมา bet 100นะทุกคน ใน300เนี่ยจะมีอะไรไหมแค่นั้นเอง โอ้ โห เหลือ20แล้ว มีอะไรไหมเข้า free game ไหมล่ะ bet 10 บาทเนี่ย เอ้า เข้าเฉยนะทุกคน bet 10 บาท โอ้ bet 10 บาทจะได้เท่าไหร่วะ โอ้โหว้าว ว้าวยับเลยดิ bet 10 บาท โอ้โห เฮ้ย เข้า free game หรือฟรีเกียร์วะเนี่ย ไม่น่าหวังนะทุกคน bet 10 บาท สภาพ โอ้ คือตอน bet 100นี่คือเงียบกิ๊บพอ bet 10 บาทเข้าแต่เข้าก็ไม่ใช่ว่าจะได้นะทุกคน พอเลยดีกว่านะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคน ก็พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคนก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับม้ามองนะทุกคนแล้วก็ ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time หรืออยากจะไปเล่นที่ Mega Game 65 นะครับผมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะส่วนใครอยากจะ ให้เล่นเกมไหนให้ดูนะก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะ ก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย